ครับสวัสดีนะครับพี่น้อง อ่าทุกทุกท่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกคน วันนี้บ่าวภูไทบ้านแวง มาหาเลาะ กินลมชมวิว อยู่ไกลอยู่ มองเลยแหละ อ่าจะ พาพี่น้องไปเบิ้ง โหใหญ่ โหใหญ่ หนองใหญ่ มากับทีมงาน มากับทีมงาน มีวิได้ก็เลยมา มาหาชมวิวซะก่อน อย่างละ ไปหางาน เออกินลมชมวิว ผู้ที่มานำนี่ก็ มีได้เพิ่มแล้วสามสี่ คน ออกใส่ ไม่ออก ครูเพิ่นไม่ออก ครูเพิ่นแล้วก็ คนงาม ผู้เอาเนี่ยละ วันนี้ พาเลาะ เบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำ ลมหนาวกำลังมา ลมหนาวกำลัง เริ่มพัดมาแล้ว ฮอดฤดู อ่า อยู่เกี่ยวข้าวอยู่เกี่ยวข้าว วัตถุวัตถุประสงค์ก็ ไปหากระบอกไม้ไผ่ ไปจอกน้ำฮ้อน กินน้ำฮ้อน กินน้ำสมุนไพร สมุนสมุนไพร ของ พอกใส่ งานวัดงานบุญ ไปหาตัด ไม้ไผ่นำพี่น้องนะไม่กระบอก อยู่พุละอยู่พุละท้ายนองพุละทพุละ ไกลๆพุละ กินข้าวป้าพร้อม กินข้าวป้าพร้อม ก็เลยแวะ อ่าเบิ่ง ความงามของ อ่า อ่างเก็บน้ำ นี่ละอ่างเก็บน้ำ นี่ ข้างอ่างครับข้างอ่างนี่วิวสวยครับสวยงาม นะวิว สวยงาม สวยงาม ละมาหากินข้าวปลาแถวนี้แล้วครับนี่ มากับทีมงาน ไปพร้อมที่ละเดินทางต่อ ไปหากระบอกไม้ไผ่ได้บัดนี้ พุละไป ท้ายหนองพุละ
ป่าโหย
พระโหย พองใส่วะ
เนี่ยเออมา